ที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับ เหมือน ฟองน้ำนะฝนที่ตกลงมาเกิดเม็ดฟองบนผิวน้ำก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับ เยอะแยะ เต็มไปหมดเลยนั่นคือวิญญาณ แต่วิญญาณไม่มีการท่องเที่ยวไป เวลาจิตเปลี่ยนอารมณ์จากรู้ลมหายใจไปรู้อารมณ์นี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าวิญญาณเนี่ยวิ่งจากอันนี้ไปสู่อารมณ์นี้นะ สัจจะความจริงคือเมื่อจิตเนี่ยมีการมาการไปพระเจ้าบอกจะมีการตายและมีการเกิดคือวิญญาณที่เกาะลมหายใจจะดับ วิญญาณดวงใหม่จะเกิด อย่างนี้ นั้นวิญญาณเนี่ยไม่ได้เป็นคนท่องเที่ยวไป ผู้หลงซึ่งเป็นความว่างที่รองรับวิญญาณเนี่ย นะมันมีสภาวะธรรมอันหนึ่งซึ่งมีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มีตัณหาเป็นเครื่องผูกติดอยู่ในขันธ์ห้า มันก็มายึดวิญญาณดวงใหม่ต่อไป นะสภาวะธรรมตรงเนี้ยธรรมชาติตรงเนี้ย นะเป็นคนที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะเป็นคนสั่งสมอนุสัยความเคยชิน ในวิญญาณแบบต่างๆวิญญาณที่ไปเกาะกับอกุศลวิญญาณที่เกาะกับกุศลต่างๆตัวเนี้ยเป็นตัวสั่งสั่งสมนะ นั้นเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใครท่องเที่ยวไปกันแน่ และใครเป็นคนที่เป็นคนรับกรรม นะ ไอ้ตัวนี้แหละตัวนี้แต่วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปตามภาษาของมันไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาสาติ ภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตรมาพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดพระศาสดาจึงเรียกสาติว่าโมฆบุรุษ บุรุษผู้ว่างเปล่า นะ บอกเราเคยสอนเรื่องนี้กับเธอที่ไหนเมื่อไหร่ นะ สาติตอบไม่ได้ เรียกประชุมสงฆ์ถามภิกษุทั้งหมดว่าใครเคยได้ยินว่าตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีใครตอบนะ พุทธเจ้าบอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ เว้นจากเหตุปัจจัยคือนามรูปแล้วเนี่ยวิญญาณมิได้มีนะวิญญาณมีขึ้นไม่ได้ วิญญาณอาศัยนามรูปในการเกิดขึ้น นั้นเราก็ต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เยอะพอสมควรนะ อืม เพราะฉะนั้นชื่อยาวนิดหนึ่งคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกผู้นี้แหละ และผู้เดิมนี่แหละเมื่อหมดอวิชชาแล้วปฏิบัติมรรคแปดเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้เนี่ย จะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติ นั้นตัวเดิมนี่แหละที่เคยมีอวิชชาแล้ว มาบัดนี้